เอ อัปเดตผ่านหรือเปล่านะ ลองดู มองไม่เห็นแฮะ อ่ะ ขยับตัว ฮึบ ฮึบ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง งั้นก็ ฮึบ อ่ะ เฮ้ เอาละ โอไฮโอโกไซมัส โคนิจิวะ คมบังวะค่ะ ทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่ Alda The White Wish Channel ค่ะ มาในลุคใหม่เวอร์ชั่น 2.0 ของ Alda Merina นะคะ สำหรับครั้งนี้เราจะมาแนะนำตัวกันอีกรอบหนึ่ง เรียกว่าเป็นการเดบิวต์อีกรอบได้หรือเปล่านะ แต่ไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงข้อมูลส่วนตัวของเอลด้านะ มาดูกันเลย ชื่อเอลด้าเมริน่า เป็นคาตาคานะนะ เอลด้าเมริน่า เอลด้าก็ตามตัวเลย ส่วนเมริน่า เมรี่ในที่นี้คือ Merry ที่เหมือนกับ Merry Christmas ที่เหมือนกับคำว่าอวยพร ส่วนเลข 7 ที่เป็นคันจิอันนี้ที่เป็นตัวนะ ความจริงมันอ่านว่านานะแหละ แต่เราจะอ่านว่าเมรินะที่แปลว่าจิตอวยพร เป็นความหมายที่เอลด้าตั้งขึ้นเองนะ ดังนั้นจะอย่าไปเข้าใจผิดอะไรล่ะ ต่อมา fan name เอลด้าค่ะ เพศผู้หญิงไม่ชายแน่นอนนะคะ วันเกิด 13 สิงหาคม ส่วนสูง 155.5 เซน โอชิมาร์ค แมวกับดาวขอพร ก็เป็นความหวังสีขาวเลยนะ การอวยพรกับดวงดาว มันน่าจะมาดูเหมาะสมดี ก็เป็นคำที่สรุปได้ง่ายๆเลย ต่อไป Visual Type ก็จะแบ่งเป็น2แบบใหญ่ๆ คือ Visual เหมียวเหมียวกับแม่บ้านเกมมิ่ง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอีกทีนึง ของที่ชอบคือการคอสเพลย์ ทำอาหาร ดูอนิเมะ ของน่ารักน่ารัก อ่าน novel และมังงะ อาหารที่ชอบ ซาชิมิ โคลา แล้วก็โกโก้ ของที่ไม่ชอบก็ของน่ากลัวน่ากลัว ของสยองขวัญเนี่ย คงไม่ไหวอะ่ะ ยิ่งสัตว์เลื้อยคลาน จิ้งจุดๆๆเนี่ย โอ้โห อย่ามาเลย ไม่เอาไม่ชอบ ก็มีประมาณนี้นะคะ มาถึงการแนะนำข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อนะคะ ช่องทางการติดตามของเอลด้าจะแบ่งออกเป็น 2 ทางใหญ่ๆ คือทาง Facebook กับ YouTube Facebook มีไว้เป็นกระดานข่าวสารค่ะ เอลด้าจะประกาศว่าจะมีไลฟ์หรือไม่ก็ทาง Facebook นี่แหละ สามารถไปติดตามกันได้นะ ส่วนช่องทางการไลฟ์หลักของเอลด้าจะอยู่ทาง YouTube หรือบางครั้งก็อาจจะมีวิดีโอน่าสนใจหรือสนุกๆ อัปโหลดในบางครั้งติดตามกันด้วยนะ แฮชแท็กประจำช่องที่ตั้งใจจะใช้หลังจากนี้ ก็จะมี aldavtube Alda The White Wish แล้วก็สำหรับบางครั้งในการเปิดกาชาหรือเกี่ยวกับเรื่องโชค เพราะช่องของเอลด้าก็เกี่ยวกับเรื่องความหวังแล้วนะ ก็จะเป็นความเป็น The White Wish เรื่องสถานะ VTube ของเอลด้านั้น ถือว่าเป็น VTube อิสระหรือ Indie VTuber ดังนั้นในเรื่องการเปิดเผยใบหน้า ทางนี้ไม่ได้ซีเรียสใดๆ แต่จะขอสงวนการพบเจอกันเฉพาะในโลกแห่งความจริงเท่านั้นนะ ฉะนั้นภายในที่นี้ก็จะเป็นร่างที่เห็นกันอยู่ในนี้เท่านั้น ดังนั้นจึงขอแบ่ง type ในโลกจริงว่าแม่บ้านเกมมิ่ง และในที่นี้คือวิชวลเหมียวเหมียวนะคะ ในส่วนนี้บางคนอาจจะทราบแล้ว แต่เราขอใช้พื้นที่นี้ในการประกาศอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาการไลฟ์ของเอลด้า เนื่องจากในช่วงที่เป็นแม่บ้านเกมมิ่ง เอลด้าจะมีงานหลาย ๆ อย่าง ทั้งงานบ้านและงานเอกสาร ดังนั้นเวลาไลฟ์เล่นเกมของเอลด้าจึงมักจะเป็นเวลาเสาร์อาทิตย์ช่วงบ่ายๆ หรืออาจบางครั้งจะไลฟ์แบบกองโจรที่ไม่บอกเวลาอะไร หรืออาจจะเป็นวันธรรมดาในบางครั้งเป็นการเซอร์ไพรส์ ฉะนั้นถ้าหากอยากทราบว่าเอลด้าจะไลฟ์ตอนไหน คอยติดตามกระดานข่าวสารเอลด้าใน Facebook ด้วยนะคะ ไหนๆ เอลด้าก็อัปเกรดร่างตัวเองเป็นเวอร์ชัน 2.0 แล้ว เรามาดูกันนะว่าชุดของเอลด้ามีลูกเล่นอะไรมั่ง อย่างแรกเลย ชุดของเอลด้าเป็นร่าง ที่มีเสื้อกั๊กกระโปรง แล้วก็รองเท้าน่ารักน่ารักเอาละให้ดูให้ดู ซึ่งแน่นอนว่าถ้าในชีวิตจริงเอลด้าก็มีตัดออกแบบตัดเสื้อตัวนี้ด้วยแหละ บางครั้งหากเราได้เจอกันก็สามารถทักทายกันได้นะ ทีนี้ชุดนี้มีลูกเล่นอะไร ก่อนอื่นเลย ก็คือ เปิดครึ่งแขนได้ค่ะ แล้วก็ ถอดแขนได้เลย ถอดไปทำเป็นแขนสั้นได้ ซึ่งชุดนี้เอด้าได้ไอเดียมาจากการทำที่ว่า บางครั้งอยู่ในพื้นที่หนึ่งอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ก็ ปรับตามสถานการณ์ค่ะ ส่วนอันนี้คือลูกเล่นของชุดที่1นะ ส่วนชุดที่2แตน เป็นชุดลอลิต้าสไตล์ค่ะ เป็นชุดที่ น่าจะบอกว่า อัปเดตมาเพื่อ ออกแบบอัปเดตมาแล้วก็ออกแบบมาเป็นเวอร์ชั่นที่ เพิ่มความฟรุ้งฟริ้งกระต่ายเอ่ยกระโปรงสุ่มเอ่ย มีความน่ารักแล้วก็สังเกตไหมว่าต่างหูของเอด้า มีอะไรลูกเล่นอะไรอยู่ น่ารักใช่ไหม แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าเอด้าจะใช้ชุดนี้ในการเล่นเกมอะไร ติดตามกันดูนะ ต่อมาชุดที่3เอาล่ะ มาดูกันแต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 น ชุดซัมเมอร์ค่ะ เป็นชุดหน้าร้อนของเอลด้าเอง ฤดูร้อนของเอลด้าก็จะเป็น นี่เลยแตนแตน เป็นชุดที่เหมือนมีผ้ากันเปื้อนน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็นกระโปรงระบาย ส่วนรองเท้าแน่นอนออกแบบเองค่ะ เป็นรูปเหมือนดอกไม้ แต่ว่ารองเท้าที่ทำจริงสั่งทำจริงๆเนี่ยก็ลำบากนิดหน่อย เพราะว่า มันกัดรองเท้า ต้องพูดใหม่เนาะว่ามันรองเท้ามันแอบกัดอะ ถ้าหากใส่ในชีวิตจริงนี่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำไงดี ลูกเล่นของชุดนี้มีอะไรเอ่ย คำตอบก็คือ นี่ ถอดให้เป็นครึ่งแขนได้ค่ะ ก็จะเป็นชุดแบบเปิดไหล่ และ ถอดเป็นแขนสั้นได้เลย เป็นลูกเล่น3สไตล์ ซึ่งแน่นอนว่าชุดนี้เป็นในเมื่อเป็นแบบสไตล์หน้าร้อน ก็คงเดาได้ไม่ยากว่าเอลด้าน่าจะไปเล่นในสปาตูนค่ะ ถ้าหากโหมดเอาจริงก็อาจจะถอดเป็นแขนสั้นอย่างนี้ไปเลย เป็นแขนกุด ตามนี้เลยค่ะ เอาละ กลับเข้าสู่ชุดเดิมกัน นอกจากเสื้อแล้วมีอะไรอีก คำตอบก็คือ ชึบ รู้สึกหน้ามืดนะ รู้สึกซีดๆอะ ใช่ค่ะ อีโมจิหน้าซีด แล้วก็ เห็นอะไรไหม ตอนนี้รู้สึกเขินอายจังเลยนะ เอ๊ะ รู้สึกตาลอยหรือเปล่านะ อะ เดี๋ยวนะ เฮ้ อะไรอะ รู้สึกเซอร์ไพรส์จัง อีโมจิตาลอย ตกใจ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อะไรน่ะ เดี๋ยว รู้สึก บอกไม่ถูกเลยแฮะ เหงื่อตกแป๊บหนึ่งนะ ต่อไป เอ๊ะ อะไรอะ เดี๋ยว อะไรอะ ตัก วิ่ง อะไรอะ สุดท้าย เวียนหัวคล้ายจะเป็นลม เป็นอะไรเนี่ย และนี่ก็คือ อีโมจิทั้งหมดของเอด้าที่มีอยู่ตอนนี้ ดูน่ารักดีไหม โดยรวมก็มีเท่านี้นะคะสำหรับการแนะนำตัว ชอบกันไหมเอ่ย หวังว่าทุกคนจะชอบร่างใหม่ของเอลด้านะ ขอฝากเนื้อฝากตัวสำหรับเอลด้าในเวอร์ชัน 2.0 ด้วยนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โอสคาเรซามะเดชิตะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย